สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันยามสายเนาะ วันนี้วันที่สามพฤษภาคมแล้ว หมู่ช้างเข้าไปส่องดูช่อง แอน Family เนาะ เพราะว่าอยากจะดูว่าความคืบหน้าของลานองค์ปู่เป็นยังไงบ้างนะ แอน Family ก็พาไปถ่ายทำ แล้วก็อธิบายนะ บรรยายไปด้วยนะแอน Family บรรยายนะทำให้เหมือนกับว่าเรานี่ได้ไปดูไปเห็นด้วยกับตาตนเองไง <laughs> เราต้องอาศัยไปดูช่อง คนอื่นเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไง ดูช่องของแอน Family แอนก็ถ่ายบรรยากาศที่ลานองค์ปู่เนาะ เห็นองค์ปู่ บรรยากาศสถานที่ต่างๆดูไปดูมาทำให้เรามีความสุขอ่ะมันเพลินตาที่ได้เห็นเนาะเห็นสภาพพื้นที่ สะอาดสะอ้าน ในแต่ละวันมีใครทำอะไรบ้างในลานองค์ปู่เนาะมีหน้าที่อะไรก็ไปดูกันเนาะ ซึ่งแอนก็อธิบายได้ดีเนาะดูไปดูไปก็เพลินนะครับมีความสุขแล้วก็เมื่อคืนก็ได้เข้าไปดูป้าแตนไลฟ์สดเนาะ ฟังป้าแตนพูด ในมุมมองของป้าแตนนะ อ่าป้าแตนนี่ ผมชอบป้าแตนอย่างเดียวคือป้าแตนนะมีความคิดที่ มองโลกในแง่บวกเนาะป้าแตนจะมองโลกในแง่บวกนะไม่คิดลบไม่คิดอคติอะไรเนาะ คิดอะไร คือคิดในในเรื่องที่ถูกที่ต้องอ่ะป้าแตนแกพูดนะแกคิด มองโลกในแง่บวก การที่เรามองโลกในแง่บวกเนี่ยทำให้เรา มีความสุขทำให้เราสบายใจ อะไรที่เป็นเรื่องลบๆเราไม่ต้องเก็บมาใส่ใจเราปล่อยผ่านนะ แล้วก็ตลอดระยะเวลาสามปีสี่ปีที่ผ่านมานะ สารพัดเรื่องราวที่รุมเร้าลุงพลกับป้าแตนเนาะ เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยดราม่าต่างๆถูกคนรุมเกลียดเอาทั้งรักทั้งเกลียดนี่แหละสิ่งพวกนี้แหละมาหลอม หลอมทำให้จิตใจของป้าแตนและก็ลุงพลนี้แข็งแกร่งขึ้นนะมีความคิดที่สุขุมขึ้น โดยเฉพาะป้าแตนเนี่ยเป็นคนที่คิด มองโลกในแง่บวกคิดดีอยู่แล้วไงทำให้ยิ่งเข้มแข็งนะ ในทัศนคติต่างๆของป้าแตนเนาะ ป้าแตนแกก็บอกแล้วว่าลุงหว่างนั้นเป็นญาติของแกนะเป็นญาติเป็นญาติกัน น้องตองก็เป็นหลานนะป้าแตนก็ปรารถนาดีกับลุงหว่างนั่นแหละ ปรารถนาดีกับน้องตองที่ พาลุงหว่างมาอยู่นี่ก็เพื่อต้องการให้พัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของลุงหว่างเนาะเผื่อว่ามันจะมีอะไรดีๆขึ้นมาใช่ไหม ก็น้องตองด้วยใช่ไหมมันเจตนาดีนั่นแหละแต่ว่าลุงหว่างจะกลับไปอยู่บ้านก็ป้าแตนก็ไม่มีปัญหาอะไรที่ คนเรามันก็มีความสะดวกสบายเนาะคนชอบแบบไหนเนาะลุงหว่างอาจจะ ชอบการใช้ชีวิตอีกอย่างหนึ่งแต่มาอยู่ในสภาพแวดล้อมอีกอย่างหนึ่งทำให้แกอยู่ไม่สุขนานแกอยู่ไม่ไม่ค่อยมีความสุข ใช่ไหมอยากว่าลุงหว่างนี่แกอยู่บ้านของแกใช่ไหมแกใช้ชีวิตอิสระยังไงก็ได้ตามอารมณ์ของแกแต่ว่ามาอยู่ที่นาลุงพลนี่ ที่นี่มันมีกฎเกณฑ์ไง และก็สภาพแวดล้อม คนที่ลานองค์ปู่นี่ไม่มีใครดื่มไง เนาะไม่มีใครดื่มสุรา แต่ว่าลุงหว่างเนี่ยแกชอบอ่าสิ่งนี้แต่ว่าที่นี่มันไม่มีให้ไง <laughs> ก็ดีแล้วละลุงหว่างกลับไปอยู่บ้านของแกนะ ป้าแตนไม่มีปัญหาอะไรที่ ตามใจผู้อยู่ตามใจผู้มานะตามใจผู้ไป แต่คนที่สร้างปัญหาก็คือกลุ่มคนภายนอก ไปปั่นเอาจนนะลุงหว่างไม่ดีเลยยับเยินเลย ป้าแตนก็บอกว่าลุงหว่างไม่ใช่ว่าไม่ใช่คนไม่ใช่เป็นคนไม่ดีลุงหว่างก็เป็นคนดีนั่นแหละ ไม่ได้หมายความว่าลุงหว่างเป็นคนไม่ดี แต่คนข้างนอกปั่นจนทำให้ลุงหว่างนี้เละเทะ ต่อไปในภายภาคหน้าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเนาะ ลุงหว่างก็ต้องรับผิดชอบเอาเอง สิ่งไหนก็ตามที่ลุงหว่างสร้างขึ้นมาก็ต้องรับ ตามสภาพ ส่วนทางจำปาดงนี่ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะลุงหว่างกลับอยู่บ้านก็ไม่เป็นไรกลับไป ทางป้าทางลุงก็ไม่มีปัญหาอะไรที่นะ ส่วนลุงหว่างจะออกมาเคลียร์หรือไม่อันนั้นก็สุดแท้แต่ของลุงหว่างไปนะเรื่องที่เกิดขึ้นปล่อยผ่าน เราจะมองแต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในจำปาดงดีกว่าเนาะในลานองค์ปู่ สิ่งที่ทำให้ ดูแล้วเพลินตาเพลินใจดูแล้วมีความสุขมองมองในสิ่งนี้ดีกว่านะเราชื่นชม ที่ลานองค์ปู่ มองแต่สิ่งดีๆเนาะสิ่งไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปเนาะอะไรก็ตามที่เราดูแล้วมีความสุขเราดูสิ่งนี้เนาะสิ่งไหนที่ไม่มีความสุขเราอย่าไปดูอย่าไปสนใจ เนาะ มองดูความเจริญของลานองค์ปู่เนาะมองดู สิ่งดีๆเข้ามาตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะมันเหมือนกับทุกขลาภอะทุกขลาภเข้ามาหาลุงหาป้า ใช่ว่าจะทุกข์อย่างเดียวนะมีความสุขอยู่ในนั้นด้วย ทุกขลาภของลุงของป้าที่ได้มานะ ต้องเผชิญปัญหา เผชิญปัญหาแล้วก็จะได้ดิบได้ดีเองนั่นแหละเรียกว่าทุกขลาภเนาะ